สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะได้มาเล่าเรื่อง เกี่ยวกับศาสนาต่อไปจากเมื่อวานนะครับ ที่ได้กล่าวไว้ค้างไว้อยู่นะครับ ในวันนี้เราจะมาต่อถึงว่าศาสนาแต่ละศาสนานั้นมันเกิดมาได้ยังไงนะครับครับ ศาสนาก่อกำเนิดมาได้อย่างไร เป็นคำตอบที่อธิบายได้ไม่ยากเลย <coughs> ศาสนาเกิดมาเพื่อ สนองตอบความต้องการของมนุษย์นะครับ ในอันที่จะเสาะแสวงหาหลักยึดมั่นทางจิตใจ ศาสนาจึงเป็นศูนย์รวมจิตใจ แม้แต่ชาวป่าชาวเขาก็ตามนะครับ ยังมีลัทธิการนับถือผีซึ่งแพร่หลายในหมู่ชนนั้นๆนะครับ จะเห็นได้ว่าผู้ได้รับการศึกษาหรืออารยประเทศ และชนผู้ด้อยการศึกษาหรืออนารยประเทศ ต่างก็ไม่แตกต่างกันในเรื่องการยอมรับนับถือศาสนานะครับ ซึ่งโดยมากแล้วจะเป็นประเภทเทวนิยมนะครับ อันมีพระเจ้า นะครับทั้งสิ้นนะครับ และความเจริญแล้วความจริงก็ไม่มีใครที่จะสามารถพิสูจน์ได้ว่า มีตัวตนจริงๆหรือไม่นะครับ แต่ความเชื่อและการยอมรับนับถือก็ยังคงแผ่กระจายออกไปเป็นวงกว้างนะครับ แล้วจะโทษว่ามนุษย์ผู้อยู่ในประเทศที่ด้อยพัฒนาโง่งมงาย แล้วจะถูกต้องเหรอครับ ก็คงจะต้องพิจารณากันดูนะครับ ประเทศที่เจริญแล้วกับประเทศที่ไม่เจริญนะครับ <coughs> ต่างก็นับถือศาสนาที่มีพระเจ้าเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาดูถูกกันว่าโง่งมงายสำหรับคนด้อยพัฒนาก็คงไม่ถูกต้องนักนะครับครับ ศาสนาแบ่งแยกได้อย่างไรนะครับ <coughs> โดยจุดหมายปลายทางแล้ว ศาสนามีจุดหมายปลายทางร่วมกันนะครับ แต่การดำเนินการของแต่ละศาสนาแตกต่างกันนะครับ จึงทำให้แยกประเภทศาสนาออกได้เป็นกว้างๆ2ประเภทนะครับ คือประเภทที่1เทวนิยมและ2อเทวนิยมนะครับ ครับ เทวนิยมถูก ดูเสมือนจะเป็นการที่ยากต่อการพิสูจน์นะครับ แต่ก็เป็นประเภทที่มีผู้นับถือมากที่สุดนะครับ ศาสนาประเภทนี้ได้แก่ศาสนาพราหมณ์ ศาสนาคริสต์ ศาสนาอิสลามเป็นต้นนะครับ พระเจ้าในศาสนาพราหมณ์ได้แก่พระอิศวร พระนารายณ์ พระวิษณุเป็นต้นอย่างนี้นะครับ พระเจ้าในศาสนาคริสต์นะครับ ก็ประกอบด้วยพระจิต พระบิดา พระเยซูคริสต์หรือพระบุตรนะครับ พระอัลเลาะห์ก็เป็นพระเจ้าในศาสนาอิสลามครับ นอกจากศาสนาใหญ่ๆที่เป็นที่ยอมรับนับถือกันทั้งประเทศที่เจริญแล้วและไม่เจริญ ซึ่งมีลัทธินับถือผี นับถือเทวดา เทพเจ้า หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อื่นๆอีกมากมายนะครับ ส่วนประเภทที่2นะครับอันได้แก่อเทวนิยมนั้นก็เป็นศาสนาที่ไม่มีพระเจ้านะครับไม่มีตัวตนของพระเจ้าในลัทธิศาสนานะครับซึ่งได้แก่ศาสนาพุทธเป็นต้นนะครับครับ อันนี้ก็ ไม่มีศาสดานะครับเพียงแต่มีผู้ ไม่มีศาสดาแต่ว่าไม่ได้ให้นับถือศาสดาเป็นหลักเป็นพระเจ้าเป็นเทวนิยมหรือสามารถสัมผัสตัวตนที่แท้จริงได้ของศาสดาของศาสนาพุทธได้นะครับซึ่งก็คือเจ้าชายสิทธัตถะนะครับ ภายหลังตรัสรู้แล้วจึงกลายเป็นพระพุทธเจ้านะครับครับนี่ก็คือเท่าที่ได้เล่าเรียนกันมาในประวัติของศาสนา พุทธนะครับก็จะ เห็นได้ว่าพระองค์นั้นทรงเป็นเจ้าชายมีเชื้อสายกษัตริย์นะครับเลยได้ออกบวชแล้วได้ตรัสรู้นะครับ ความเป็นจริงทั้งหลายนะครับซึ่งในวันต่อไปนะครับในวันพรุ่งนี้และวันต่อไปก็จะได้นั่งเล่าเรื่องเกี่ยวกับศาสนานี้อีกต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงขั้นตอนต่างๆนะครับว่าแต่ละศาสนาจะดำเนินการอย่างไรนะครับก็ขอให้ท่านผู้ชมผู้ฟังนะครับติดตามไปเรื่อยๆนะครับครับในวันนี้ก็ขอสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับ